สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิต วันนี้ก็มากราบปู่ อ่าตอนเช้าเลยนะคะกราบปู่ก่อนถึง กราบปู่ก่อนถึงจะไปเปิดร้านนะคะ
เออเออจำไปเด้อแล้วว่าแค่นั้นเออว่าคิดใส่เอากี่คิวอ่ะ
ผมก็ว่าแค่นั้น
สาม
บอก
ไป
ต้องคุณมันยาวแต่ว่า
จะเถียงกูอยู่นะ
ไป
ที่แรกที่เราทำน่ะสี่คูณสิบเมตรสี่คิวน่ะ สี่คูณสิบเมตรทูมันย่อไปดู
เอ
ย่อเป็นจัตุรัสไปเบิ่งอยู่นี่นะ
น่าจะเป็นในส่วนของไทยนะสวัสดีนะครับ
ย่อเป็นจัตุรัสทูก็ต้องได้หาประมาณห้าคูณห้า
เมื่อวานนี่เทจากนี่มาฮอดนี่ยังมียังมีมือมาถึงได้อีก
นี่สี่นี่
โอ้นี่ตัวนั้น
พ่อจะแล้วพ่อ
พอดีเป๊ะเลย
จับ
โอ้ยถามเขามีใบไม่มีของเกียรติ
เป๊ะ
เอานั่นมาวัดจาก
นะ
จักแล้วมาเพิ่นหน้ามือลุยเพิ่นหน้ามันไหลออก
ไม่ได้หรอก ไม่แน่หรอกเรามาเราบริหาร มาเราเปิดน้ำลูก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 เลยป๊อ
เอาเป็นแก้ม นอนน้ำใส่
พอเห็นน้ำปูลงกับว่ามันง้อขี่เฮีย ตั้งที่ว่าอะไรก็ว่าคนถือกันแล้วเนาะถ้ามันแก้ไม่ได้เลยนั่นน่ะ
จะพ่อแค่งวดตัวนี้สิ
น้ำแบบนั้นแหละแก้ไม่ได้เลย น้ำมันยังขวงเขาเลยว่าเรา เอาตัวนี้มาใส่ไปข้างนอกนี่ เอาตัวที่เหลือนี่ใส่ตรงนี้ เวลา ของนี่ ว่า ป้าป้ามาเขามาใส่ฟังเขาแบบ มาใส่พี่มุมพี่มุมพี่
ออกไป
เดียวนี่
เพราะที่ถอยหลังของไปเทศทางในออกมาเรื่อยๆก่อนทอดบางไหนจังเสียวอันนี้ตักเอา
แม่น
โอ้ยครับพี่ย่างอย่างประเทศจะบ้าครับมันอยู่กับย่อย
สงสัยอย่างไรแต่มามันก็สงสัยแล้วนี่
อันนี้นี่นี่โอ้มันนี่นี่
โอ้ เนาะ
มาท่านประธานนี่มาดึงมาดึงอันนี้น้ำผมนี่
พ่อปะโก้นี่แม่ เอาเอาเอา ป้าใบเมียดอันนี้แข็งกันนั่นน่ะ
จำได้พูดนะ
รุ่นสามสิบเส้นเลย
ดีตาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าคอยวางแผนไว้แล้วเดี๋ยวคอยจะแจ้ง
ลุงจิม ลุงจิมจะมาจับนี่
โอ้ยปีนขึ้น ทางนี้เออ
โอ้ยโอ้ตายดีตา
เสียบไว้เสียบไว้
เอา
มายิงเอา
เอาทางออก
เฮ้ยบองเห็ดที่ฝึกแค่มันนอน
อย่าขยับออกออกจากพื้นที่เอา
ห่างไกลนะ
โอ้ยอย่าให้ผมออกจากพื้นที่พอ
ยันมันดีตาเนี่ยหรอ
ไป
ให้ออกจากพื้นที่อีกแล้ว
เฮ้ยออกจากพื้นที่ไปเลย
เฮ้ย
จะปล่อยแล้วกัน
เฮ้ยยังก่อนมือเศร้า
ตัวไฟตัวมันแล้วมันขึ้นไป
ใหญ่ไอ้นี่นี่ไปใส่เหยียบเลยเขาเด้อ
เพลงเพราะมากเพลงนี้ใครใครร้องอ่ะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันยังมาทันแล้ว
คนแคนบอก
สัญญาณออกมาเลย
จะให้หนีไปใส่
ต้องคอยดังต้องคอยหัวคอยสิพิษอะไร
จะให้หนีไปใส่ จะให้หนีไปใส่โอ้โหไปนอนข้างล่าง
นี่แม่ตาสามสิบกันเลย
ห้ามปล่อยไปเด็ดขาดนะ
เจ้านั้นอย่าปล่อย
อ่าเพราะผมประมาณใจยังพูดนะแต่ทางนี้ผมที่ปล่อยแล้ว
จงใจทั้งนั้นสิปล่อยน่ะมันสิหลุดมือบ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนอลาดเลย
เดี๋ยว
ใช้พลังมา
อยู่เงียบเราห้องเพลงมันม่วน
โอ้ยเพลงนี้นี่
สิให้
โอ้ยสิได้ลาป่วยหนึ่งเดือนนี่นี่
ไปใส่
เอายับไปเลยยับไปเลย
บินเลย
เดี๋ยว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 
อย่าปล่อยไปเด็ดขาดนะ
เดี๋ยวดัดตะก้อนดัดตะก้อนดัดหลังไว้ก่อน
โอ้มีการเพลงข้างหลังด้วย
บ่มีจัด
ดัด
อ่าตรงดื่มแล้วก่อน
ลื่นยังไงเจ้าประท่านยกไปอยู่น่ะ
เอาจับพวง
เดี๋ยวเสียบดัดมันเด้อดัดหลังมันเด้อดัดดัดก่อน
จับได้ผู้จับจับได้ผู้เออ
ปล่อยมันก็อีกนะ
ปล่อยไปเด้อ
ไปไหนไปไหนรู้กันรู้เรื่อง
โอ้ ตารู้ใจเลย
ไปโรงพยาบาลนี่แหละเปลืองน้ำมันรถ
เออเปลืองเหรอ
ยับห่างกันออกห่างออกกันอย่างเงี้ยเออใกล้กันอะไรอุ้ย
เอาเอา เอาด้านหลังลูกด้านหลังเล็กลงลง โอ้ยข่อยพาเห็ดจะหน่อยข่อยพาไปรับเหมาเลยนี่นะ
ว่าพาไปรับเหมา
รับเหมาสร้างบ้านลูกชิ้นหนึ่งบ้านสามแสนเอาค่าสร้างเรา
เออ ดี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 
สามหมื่น
แอนเอาไปซะสองหมื่น
เว้ย
เอาไปสองหมื่นลูกค้าเล่นนอกสองหมื่น
เออไม่เรื่องมือนึงเด้อ
เป็นสี่หมื่น
อีกแล้วโอ้ยวิวมาอีกแล้ว อากูอีกแล้ว มึงก็ก้มแน่มึงก็ญาติปวดหลังซะเลยนี่
ตายไปหาหมองไหน
เจ๊แมว
โอ้บักกันนี่แม่มึงเฮ็ดหยังมึงขึ้นมึงเจ็บแอวล่ะ
อ้าว
กูว่าประเด็นหยัง
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
นั่น
สิบเอ็ด เพื่อนนี่สู้สู้กับเสือมาก
ตีตาตี ว่าแล้วกูต้องไปแวะกินยังสักอย่าง
บ่ได้แวะก็ว่าหยอก
ว่าแล้ว เราก็ถือกันซื้อได้
อันนี้ห้ามขับ
บ่ได้แวะโอ้ย
ห้ามขับคือตา
ไปหอดพุ่นกัน สิบเจ็ดนาฬิกาพอดีเลย
ต้องสังเกตนะวิธีการตัดนะพี่น้องดูตัวอย่างนะ เนี่ย
ตัดยิบตัดยิบ
เนี่ย เนี่ย